สวัสดีครับมาพบกับบอสเบนอีกแล้วนะครับ อันนี้จะพิเศษสำหรับผู้ที่ใช้ Android นะครับ ย้ำนะครับ มือถือ Android เท่านั้น ลิงก์ที่ผมส่งให้ในห้องนะครับ สามารถล็อกอินผ่านสมาร์ทโฟนได้ แต่สมาร์ทโฟนเครื่องนั้นจะต้องเป็น Android เท่านั้นย้ำนะครับ วิธีการก็คือสมมุตินะครับ เราคลิกที่ลิงก์ที่ผมส่งให้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกปั๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ วิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรานะครับ Copy ลิงก์ตรงนี้ครับ คัดลอกนะครับ แล้วไปที่หน้าตา Explorer นะครับ ตรงนี้ของเรานะฮะ Explorer เปิดมาให้เราเอาลิงก์ไปวางนะครับผมให้เราเอาลิงก์ไปวาง ตรงนี้ ย้ำนะครับเป็น Android พอกดปั๊บเขาจะบอกให้เราล็อกอินใช่ไหมครับ แต่อย่าเพิ่งล็อกอินนะครับ ย้ำอย่าเพิ่งล็อกอิน ให้เราสังเกตปุ่ม 3 จุดข้างล่างครับของ Android นะครับ 3 ขีดนะฮะ ให้เรากดครับ แล้วให้เลือกคำว่า Size Desktop Size Desktop เป็นเพราะว่าอะไร มือถือ Android จะทำหน้าจอเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์ได้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งหน้าจออาจจะเล็กอาจจะไม่ได้ถนัดสำหรับบางคน แต่ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สามารถล็อกอินผ่านตัวนี้ได้นะครับ เฉพาะ Android เท่านั้น เสร็จแล้วให้เราคลิกครับ หน้าตาจะเปรียบเหมือน Windows หรือหน้าต่างของคอมพิวเตอร์เราให้เราล็อกอินครับบัญชี Line เราก็ล็อกอินนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ผูกก็ใส่อีเมลแล้วก็ล็อกอิน หน้าตาจะเข้ามาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เข้ามาเราสามารถนะครับ มาโฆษณาเพิ่มเพื่อนได้ เห็นไหม อันนี้ถ้าเราทำบนคอมก็จะง่ายนะครับ ล็อกอินโดยใช้อีเมลแล้วก็ password เดียวกับ Line แต่ตรงนี้ถ้าเราไม่ถนัดเรามีแต่มือถือ เราก็ทำบนมือถือได้ เราก็สามารถมายิงโฆษณาเพิ่มเพื่อนได้เช่นกันนะครับผมโดยผ่านมือถือนะครับผม อันนี้เฉพาะ Android ย้ำนะ เฉพาะ Android นะฮะ พอเรากดโฆษณาเพิ่มเพื่อนครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้เราสามารถสร้างโฆษณาได้ เราสังเกตว่าอันนี้ผมลองยิงโจลาสมานะ รอตรวจสอบอยู่นะครับ ถ้าเรายังไม่นั้นเราก็มากดสร้างใหม่ครับ สร้างใหม่เราสังเกตว่าเขาจะมีให้เราเลือกชายหญิงเพศอายุเลือกพื้นที่นะครับ ตอนนี้ได้เฉพาะในประเทศไทย เราสังเกตตรงนี้นะ มันจะได้เฉพาะประเทศไทยนะครับ ก็เลือกเขตที่เราต้องการยิงได้ เพราะว่าตอนนี้ไลน์เนี่ยเขา cover ประมาณในประเทศนั้นๆอยู่นะครับ แต่อย่างที่บอกไปช่วงต้นว่าประเทศไทยเนี่ย 40 กว่าล้านคนก็เล่นเป็นอีกช่องทางหนึ่งนะที่เราสามารถขายได้ งบประมาณตอนนี้ก็ยังเป็นดอลลาร์อยู่นะครับ อนาคตจะเปลี่ยนเป็นเงินไทย เราก็ลองคูณดู ราคานำเสนอไม่เป็นไรครับ ก็คือหมายถึงว่าเขาจะเอาไปประมูลนะครับที่ 2 เหรียญต่อการ feed อะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่ชื่อครับ ชื่อโฆษณาที่เราต้องใส่คำอธิบายก็เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็ได้ แล้ว อัปโหลดรูปเราก็กดอัปโหลดรูปครับ เสร็จแล้วเราก็กด นำส่งแล้วก็รอเขาพิจารณาอนุมัติ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ถามว่ามันจะไปโผล่ที่ไหน อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะไปโผล่ในไทม์ไลน์ล่ะครับไทม์ไลน์ของเรา ตรงนี้ของแต่ละคนนะฮะ ถ้าเราสังเกตนี่อันเนี้ยเนี่ยคือไอ้อย่างเนี้ย เนี่ยก็คือการโฆษณา ตรงนี้เนี่ยคือการโฆษณานะครับพอเขาคลิกปั๊บมันก็จะดูดเข้าไปใน Line OA ของเรา โอเคนะครับ ยังไงวันนี้ลองไปทำกันดู สวัสดีครับ